Among Us ทางเลือก ep หนึ่ง อืมมีใครอยู่ไหมนะ อย่าเลยม่วงอย่าฆ่าเรา เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ อย่าเลย ไม่ ไม่มีทาง อย่า พวกแกก็เป็นสิ่งมีชีวิต ที่ทำลายธรรมชาติ ฉันจะไม่ยอม อย่างแน่นอน อืม ได้เวลาแล้วสินะ อืม นี่น่าสิเราฆ่าไปแล้วนี่สามคน อ๋อนั่นไม่ใช่ชาวนี่ กลัวแล้วเราหลบเออ นี่ โอ้ไม่นะเฮ้อ อืมน้องตามมา อ๋อออกซิเจนสินะ โอเคเราจะไปหาผู้คนกัน อ๋อมีหานี่นะ อ๋อ ยิง เฮ้ยกลัวแล้วหนีไปดีกว่า พวกเราตามมันไป มาอยู่ที่นี่ กลัวแล้วพวกเรา เตรียมพร้อมเอาไว้ จะเข้ามีปืนแล้วก็มีด